เอาเอาเลย ตอนนี้ถึงที่ไหนแล้วครับ
สวัสดีครับ อันนี้เราจะพาท่าน ไปชมนะครับ วัดพระธาตุผาแก้วนะครับ ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตามเรามาเลยครับ
อยู่กับแม่ ได้อยู่กับแม่
สำหรับ วัดนี้นะครับ เจ้าวาดนะครับ ซึ่ง เป็นช่างศิลป์เก่านะครับ
ใช่เหรอ ใช่
ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผม
นี่มั่ว
ผมเดาเอาครับผม
อ่ะสู้ตายค่ะ อาเชิญเพื่อนพวกแม่ชีด้วยนะคะ
ต้องสงบเสงี่ยมค่ะ
กล้องไอ้กล้องทำไมมันดังแจ๊กแจ๊กอ่ะ
กล้องน้องมิ้วกล้องน้องมิ้วมันช็อตเวลาถ่ายรูปฉันมันจะช็อต
ส่ง
นะฮะเราก็
นี่มันช็อต
จะพาไปดูกันนะครับ เป็น วัดที่เจดีย์นะครับ ประดับด้วยถ้วยสังคโลกนะครับ โดยการออกแบบของท่านเจ้าวาดนะครับ ซึ่งท่านเจ้าวาดองค์นี้ชื่ออะไรเราก็ไม่ทราบนะครับ
อ่ะตามไปดูกันเลย
ห้ามเสียงดังนะครับ
เขตใช้สมาธิ งดใช้เสียงเด็ดขาด
เสียงครับ อันนี้นะครับ อันนี้ คือมะขามใบมะขามครับ ซึ่งหายากมากนะครับ
มาเมืองเพชรบูรณ์แล้วหายากมากที่สุดเลย
หายากมากที่สุดครับ
เฮ้ย ไม่ใช่มะขามดูดิ
โอ้ เอาตรงนี้ก่อนเลยประเดิมยืนเรียงกันเลยแม่
เห็นป่ะ เอาไม้มาได้ผลป่ะ
เดี๋ยวนะ อ่ะ หนึ่ง สอง เข้าไปข้างในเลย